สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพามาดู วิธีการดูเครดิตร้านค้านะครับ เราจะมาดูกันว่าร้านค้าไหนเนี่ยเครดิตดีน่าสนใจน่าซื้อน่าคบน่าเป็นพันธมิตรทางธุรกิจนะครับ โอเคหลังจากที่เราเข้าเว็บ 1688 เข้ามาแล้วนะครับ เราก็ไปดูสินค้าเลือกสินค้านะฮะ สมมุติเป็นร้านนี้นะครับเซิร์ฟสเก็ตกำลังฮิตผมจะเข้าไปดู ว่าร้านนี้ น่าซื้อหรือเปล่านะครับ โอเคหลักการดูเครดิตร้านนะครับก็คือเราเลื่อนลงมาฮะ เราเลื่อนลงมา จะมีอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ โซนนี้นะครับ บางครั้งมันก็จะไม่อยู่ตรงซ้ายมือมันก็จะอยู่ด้านบนนะครับถ้าด้านบนไม่มีก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราดูอะไรบ้าง1เหรียญซื้อขายตรงนี้ครับ เหรียญซื้อขายนะฮะ เหรียญซื้อขายยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับนั่นแสดงว่าเป็นร้านที่มี ยอดการซื้อขายยอดการทำธุรกรรมใน30วันที่ผ่านมาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะคลิกเข้ามาดูก็ดูเมื่อกี้4นะครับระดับ4เหรียญเห็นไหมฮะ โอเคอันดับแรกนะครับเหรียญซื้อขาย เหรียญเยอะแสดงว่ายอดซื้อขายเยอะนะครับ ลำดับถัดมาครับก็คือ ระดับร้านนะครับระดับร้านโอเคระดับความน่าเชื่อถือของร้านนะครับโอเค ถ้าเป็นดาวแบบนี้ก็เป็นร้านส่วนใหญ่จะเป็นร้านเปิดใหม่ยังไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ค่อยใช่โรงงานจะเป็นร้านเปิดใหม่เพิ่งมาเปิดเพิ่งมาขายนะครับ เพชรก็เป็นร้านที่เปิดมาแล้วสักพักหนึ่งนะครับก็มีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งเพชรจะมีความน่าเชื่อถือกว่าดาวนะครับ และสุดท้ายคือมงกุฎนะครับมงกุฎนี่ส่วนใหญ่จะเป็นโรงงานนะครับเพชรก็เป็นโรงงานเหมือนกัน แล้วแต่นะครับก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเพชรมงกุฎหรือว่าเป็นดาวไม่ได้บอกว่า อันไหนจะเป็นโรงงานหรือไม่เป็นโรงงานนะฮะไม่ใช่แต่ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ ถ้าเป็นมงกุฎส่วนใหญ่จะอยู่มานานและจะเป็นโรงงานนะครับเพชรก็มีโรงงานเหมือนกัน ทีนี้เราก็ดูนะครับถ้าร้านไหนเป็นมงกุฎก็ถือว่าน่าเชื่อถือมากนะครับแต่แน่นอนถ้าน่าเชื่อถือมากบางครั้งสินค้าก็อาจจะราคาแพงนะครับเพชรอาจจะน่าเชื่อถือน้อยกว่ามงกุฎแต่สินค้าที่ได้มาอาจจะราคาถูกกว่าแต่ก็ต้องคุยเรื่องคุณภาพของสินค้าให้ดีครับ ดาวนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่น่าเชื่อไม่น่าซื้อเลยก็สามารถซื้อได้ครับถ้าเป็นแค่ดาวแต่ว่ามีเหรียญการซื้อขายเยอะร้านนั้นก็น่าเชื่อถือเช่นกันนะครับ โอเคสรุปก็คือร้านนี้มีความน่าเชื่อถือนะครับ นอกจากนี้นะฮะเครดิตร้านที่ดู2อย่างนี้แล้วนะฮะเรายังดูที่รีวิวของสินค้าด้วยก็ได้ครับ ถ้ารีวิวดีก็ถือว่าโอเคนะครับรีวิวดีก็ถือว่าโอเค นะครับ โอเคลองดูร้านอื่นบ้างนะฮะลองดูร้านอื่นบ้าง สมมุติเป็นร้านร้านเสื้อผ้าร้านนี้นะครับเป็นร้านเสื้อผ้าร้านนี้ โอเค อันนี้เพิ่งเปิดมา1ปีนะครับโอเค ดูฮะ5ดาวนะขอโทษครับเหรียญซื้อขาย5เหรียญนะฮะเหรียญซื้อขาย5เหรียญ และเป็นเพชรนะครับแสดงว่าร้านนี้มีความน่าเชื่อถือนะครับมีความน่าเชื่อถือถึงแม้จะเปิดมาแค่1ปี <coughs> แล้วก็ไม่ใช่โรงงานนะครับ แล้วก็ดูได้ โอเค ดูร้านถัดมานะครับเราสมมุติเราดูร้านถัดมา โอเคเป็นร้านอันไหนดี สมมุติดูเป็นร้านมีแค่กระเป๋า โอเค นี่ร้านกระเป๋านี่ก็เหรียญซื้อขายระดับ4นะครับเห็นไหมฮะ มีเหรียญซื้อขายระดับ4มีตานี้เป็นโรงงานอันนี้คือเป็นโรงงานนะครับ เป็นระดับโรงงานโอเค ถัดมาดูอะไรดีสมมุติดูตัว อันไหนดีนะอีกทีโอเคเราลองมาดูอันนี้ครับผมจะให้ดูตัวอย่างของบางร้านนะครับที่ เหรียญซื้อขายเยอะแต่ว่าเป็นแค่ดาวนะครับเช่นตัวอย่างร้านนี้ฮะ อันนี้นะฮะเดี๋ยวดูนะฮะดูเหรียญซื้อขายอ๋อตอนนี้เป็นเพชรแล้วครับโอเค เหรียญซื้อขาย3ดาวนะเอ้ย3ดวงนะครับ โอเค อันนี้ถูกมากฮะสินค้า เซลล์ก็คือ เป็นสินค้าที่คละแบบคละไซส์มาเลยครับ2หยวนประมาณ10กว่าบาทโอเค ดูร้านนี้บ้างครับโอเค ร้านนี้เหรียญซื้อขาย3ดาวเป็นเพชรนะครับก็ถือว่าโอเคครับก็ถือว่าสั่งได้ซื้อได้เช่นกันนะฮะ โอเคนะครับก็วิธีการดูเครดิตร้านก็จะประมาณนี้ครับหลักๆก็คือดูเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้อง add ไปคุยกับทางร้านจีนด้วยฮะ add ผ่านตัวนี้ไปคุยกับร้านจีนไปคุยกันหน่อย ดูความน่าเชื่อถือดูว่าตอบไวไหมดูแล้วตอบแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ความใส่ใจกับเราไหมนะครับตอบช้าไหมคุยเรื่องสต็อกคุยเรื่องรายละเอียด detail ต่างๆคุยให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะสั่งนะครับถ้าร้านไหนมี WeChat นะครับมี WeChat เราก็แชทไปคุยนะครับ add WeChat อย่างตรงนี้ฮะร้านนี้มี WeChat เราก็ add WeChat นี้ไปคุยได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปการดูเครดิตร้านค้าจีนก็มีเท่านี้ครับ